นายสมเจต เปรื่องนุช นายอำเภอศรีเทพ ไปเป็นประธานในพิธีบำเพ็ญกุศลและกิจกรรมน้อมรำลึกเนื่องในวันคล้ายวันสวรรคตพระบาทสมเด็จพระจุลจอมเกล้าเจ้าอยู่หัว โดยมีพิธีทำบุญตักบาตรที่วัดสิริมงคล ตำบลโคกสะอาด มีพระสงฆ์สามเณรจำนวน 49 รูป รวมทั้งผู้ร่วมกิจกรรมอีก 300 คน จากนั้นประกอบพิธีวางพวงมาลาและถวายบังคม ณ สนามหน้าที่ว่าการอำเภอศรีเทพ ผู้ร่วมกิจกรรมจำนวน 700 คน โดยมีส่วนราชการทหารตำรวจ รัฐวิสาหกิจ กิ่งกาชาดอำเภอ กำนันผู้ใหญ่บ้าน องค์กรปกครองส่วนท้องถิ่น กลุ่มพลังมวลชนในพื้นที่ ร่วมพิธีโดยพร้อมเพรียงกัน ส่วนในช่วงเย็นนายสมเจต เปรื่องนุช นายอำเภอศรีเทพ เป็นประธานในพิธีถวายบังคมและจุดเทียนเพื่อน้อมรำลึกในพระมหากรุณาธิคุณ เนื่องในพิธีบำเพ็ญกุศลและกิจกรรมน้อมรำลึกเนื่องในวันคล้ายวันสวรรคต พระบาทสมเด็จพระจุลจอมเกล้าเจ้าอยู่หัว โดยมีนายสิริสุนรี สาธารณสุขอำเภอศรีเทพ หัวหน้าส่วนราชการตำรวจทหาร กำนันผู้ใหญ่บ้าน รัฐวิสาหกิจ องค์กรปกครองส่วนท้องถิ่น สถานศึกษาและกลุ่มพลังมวลชน ในเขตอำเภอศรีเทพเข้าร่วมกิจกรรมเป็นจำนวนมาก